คาถาถอนคำสาบาน การถอนคำบนบานศาลกล่าว ถอนคำสัญญา ไม่ว่าท่านจะไปกล่าวคำสาบาน คำบนบานศาลกล่าว คำสัญญาจะจริงจะเล่น กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือตัวบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งบางครั้งเราไม่รู้เลยว่า สัจจวาจาที่เราได้กล่าวออกไปนั้น มันจะผูกมัดผูกพัน ทำให้เราต้องเผชิญกับสิ่งที่ติดติดขัดขัด ทั้งในชีวิต ทั้งในจิตใจเรามาโดยตลอด วิธีถอนคำสาบาน คำบนบานศาลกล่าว คำสัญญา ทำง่ายๆได้ดังนี้ ก่อนอื่น การทำพิธีถอดถอนคำสาบานนี้ จะต้องทำต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือพระพุทธรูป สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็ได้ และสิ่งที่ต้องเตรียมไปคือ ขันธ์แปด ซึ่งประกอบด้วย เทียนแปดคู่ หรือสิบหกเล่ม เงินเหรียญบาทแปดเหรียญ ดอกไม้แปดคู่ หรือสิบหกดอก ใส่ในพาน เมื่ออยู่ต่อหน้าพระพุทธรูปแล้ว ให้เราคุกเข่ากราบพระ แล้วว่านะโมสามจบ ยกพานขันธ์แปดขึ้นแล้วกล่าวว่า อิมังมิจฉาอธิฐานัง ปัญจุทัตธาราปิ ทุติยัมปิอิมังมิจฉาอธิฐานัง ปัญจุทัตธาราปิ ตติยัมปิอิมังมิจฉาอธิฐานัง ปัญจุทัตธาราปิ ข้าพเจ้า ให้เอ่ยชื่อนามสกุลของตัวเรา ขอถอดถอนคำอธิษฐาน ขอถอดถอนคำสาบาน ขอถอดถอนคำสาปคำแช่ง ขอถอดถอนคำบนบานศาลกล่าว ขอถอดถอนคำสัญญาที่ข้าพเจ้าได้ตั้งขึ้น พร้อมแล้วด้วยกิเลส ด้วยตัณหา ด้วยอุปทาน ด้วยโทสะ ด้วยโมหะ ด้วยมานะ ด้วยมิจฉาทิฐิ ที่ข้าพเจ้าได้อธิษฐานไว้ สาปแช่งไว้ บนบานศาลกล่าวไว้ สาบานไว้ สัญญาไว้ ในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ข้าพเจ้า น้อมขออำนาจพระบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระรัตนตรัย และเทพพรหมทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน แม่พระธรณีได้โปรดเป็นทิพยานในการที่ข้าพเจ้าขอถอดถอนคำอธิษฐานเหล่านั้น ถอนคำแช่งคำสาบาน คำบนบานศาลกล่าว คำสัญญา ร้อยหนพันหน ณ กาลบัดนี้เทอญ นะถอนโมถอน พุทถอนทาถอน ยะถอน นะคลอนโมคลอน พุทคลอนทาคลอน ยะคลอน ถอนด้วยนะโมพุทธายะ นะมามิหัง แล้วถวายพานขันแปดวางไว้ตรงหน้าพระพุทธรูป วางแล้ววางเลยไม่ต้องเอากลับ หากเราทำได้เช่นนี้แล้ว รับรองเลยว่า สิ่งที่ติดขัดอยู่ก็จะผ่อนคลาย ทางมืดทางตันก็จะกลับกลายเป็นทางสว่างทันที เงินที่ว่าจะได้ก็ได้สมใจ งานที่ว่าจะสำเร็จก็สำเร็จสมหวัง ไม่แนะนำให้ทำที่บ้าน ควรทำต่อหน้าพระประธานที่วัด และทำได้ทุกเมื่อ หรือทำเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าใจพร้อม